เนี่ยยังมาเก็บผักบุ้งแต่ยายจอย
จ้า
เอาเราก็ได้เครือผักบุ้ง
อันนี้ก็อย่าไปให้หลวงพ่อปล่อยเอาไปหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเอง
เอาไปให้หลวงพ่อปล่อย
จ้า
เอาไปปลูกอยู่วัดน่ะ
จ้าเพิ่นก็มีสา
เขามี เขามีสาปลูก
มี แม่ยายจ้อยนี่ไปบ่ไหวแล้วย่างก็บ่ฮอด ให้เพิ่นเฮ็ดกินเองเพิ่นเนี่ยเถอะจักเที่ย
เอาผักบุ้งแม่เพิ่นปลูกกินเอง
จ้า
โอ้คิดได้จังได
คิดได้จังซี่
เตีย
จ้า
เออพ่อเขาว่าเฮาบ้าแหละยายจอย
ผู้ใดล่ะว่าบ้ากินผักบุ้งก็สิว่าบ้าอีกสิบ่ เอื้อยเป็นคนดี เอื้อยเป็นคนดีเอื้อยบ่ได้บ้าได้ล่ะ กินผักบุ้งก็สิว่าเป็นบ้าเบิดจันตีผู้ใดล่ะมันว่า
เขาว่าเฮาเต็มเลยยายเขาว่าเฮาสองคนบ่พอบาทพุ่นนะ
แม่นบ่
เออ
ปาด คิดไปคิดมา อันก็คือเขาว่าได้ล่ะเนาะล่ะ
<laughs>
เอ้า
คือว่าจังซั่น
ก็ว่าจังซี่ตัวคือเขาว่าอยู่
<laughs> สรุปสรุปแล้วเฮาบ้าเตี่ย
สิแม่นอยู่บ่
สรุปว่าเฮาบ่พอบาทติยาย
สงสัยสิบ่เต็มบาท
เออ
ขาดอีกอยู่ห้าสิบ
เตี่ย
แม่น
เออเอาข่อยจะถามแน่จะจะผักบุ้งแม่หลวงพ่อปลูกกินเอง
จ้า
เออ เจ้าไปวัดบ่ค่อยไหว
จ้า
เออก็บ่
ขาย่างบ่ฮอด
เออเราก็บ่ได้บ้าคือว่าแล้วเราหวังดีเนาะ
จ้า
ย่านพระบ่มีกินติ
จ้า ย่านหลวงพ่อเพิ่นบ่มีกิน
เอออ่ะเดี๋ยวสรุปแน่งวดนี้มีเขาเจ้าถามมาสรุปสรุปให้เบิ่งแน่
คือบ่เบิ่งคลิปให้มันจบ หึล่ะ ฮะ
เอา
คือจังมาถามจังซี่ก็บอกไปเบิดแล้วบอกไปเบิดแล้ว เบิ่งคลิปให้มันจบแน่เด้อ สิฮู้อันยาสีขามหลายเด้อพี่น้อง เห็นแต่ว่าบ้าก็บ่ได้บ้าซะดอก บ่เคยบ้า
ยาย เอาข่อยข่อยถามอีกถามอีกน้อยหนึงจะมักโตใดเลขงวดเนี่ย
โอ้ยล่ะ
เออ มักโตฝัน
มักโตฝันนี่วะ
ผู้เฒ่าสองคนน่ะข่อยว่ามีสองคือเก่า
ผู้เฒ่าสองคนกับเป่าเฮียงคูน่ะ
เก่าเฮียงคู่
จ้า
สองเก้าเก้า
มันสิมาเก้าเก้าศูนย์
โอ้ยผู้เฒ่าสองคนเจ้าศูนย์มาแต่ใส่
ศูนย์มาอยู่หลังดัก
โอ้ข่อยว่าบ่มีศูนย์ดอกยาย
คันมีเลยล่ะ
บ่มีบ่มี
คันบ่มีก็แล้วแต่ถูก
ข่อย แต่ว่าเจ้ามันจะว่าแปดมาแน่นอน
แปดก็มาแน่
อืม แต่แต่
อันนี้มาฝันเกี่ยวคนเฒ่า
เออข่อยมั่นใจว่ามีสอง
จ้า
เออ แล้วก็มี
มักไผมักมันเนาะหล่ะเนาะ
เออ มีหกแต่ว่า
อีละ เลขยามปูเด้ออย่าลืมเด้อน้องเด้อ
หกสาม
จ้า
เออ
เด้งเอาเด้อล่ะเด้งเลยเด้ง
เด็กเอาเลย
จ้า
แต่มื่อนั้นข่อยกับแม่ยายแมวไปขออยู่ยาปูบ้านแม่ยายแมวเนี่ยได้สี่สองสองเด้
แม่นตีเออ
เออ สี่สองสองเขาว่ามันจะออกเบิ่นบ่
มันก็สิทำมันก็สิแม่นอยู่ละมั่ง
แต่ว่าแม่ยายจอยของเฮาเนี่ยพี่น้องเรามัก เรามักแปดตัวเดียวแม่นบ่
จ้า
อันมักแปดตัวเดียว
จ้า
แปดนี่มาแน่นอน
แปดมาแน่นอน
เออ โอ้ เก้าก็มาแน่นอน
เก้าก็มาแน่นอน
เออ สรุปสรุปไปฟังคือ
สรุปเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องอย่าขวมอย่าเกินอย่ากาย
อืม
อันอย่าว่ายายบ้าหลายยายบ่พอบาทซื่อๆนี่บ่เต็มบาทอีกซ้ำ
<laughs> เต็มบาทติ
จ้า
<laughs>
อีหลีนตัว
เออโอ้ยก็สร้างเว้าคือเนาะหาว่าเราบ้าบัดนี้แหม
โอ้ยเขาบอกไปโลดหลามันก็สิได้ย้อนคนบ้าบ่เต็มบาทนี่แล้ว
ติ อ๋อ
จ้า
มันสิได้ย้อนคนบ้าบ่เต็มบาทนี่ติ
จ้า
โอ้
โอ้ยเห็นแต่ว่าบ้าบ่
อันนี้ อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้สระหน้าเจ้าติยาย
จ้า
โอ้พะเจ้าคือเรื่องของเรื่องนี่เจ้ามาเก็บผักบุ้ง
จ้า
เก็บผักบุ้งแล้วก็เลยเจ้าอัน เอาอันนั้นไปให้พ่อหลวงพ่อปลูก
จ้า
โอ้ อันนี้ที่ผักบุ้งเก็บได้เนี่ย
จ้าอีหลาเอาไป สิเอาไปให้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
ติ
จ้างามงามตัว
โอ้ งามเนาะปาดให้หลวงพ่อเราเฮ็ดกินเองติ
จ้า ยายจอยบ่เฮ็ดให้ดอกไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง
จ้าขาบ่เกิง
โอ้ อัน ใส่บาตรซุมื้อบ่
เห็นแต่ว่าบ้าบ้าจังซี่ก็ใส่บาตรซุมื้อเด้อหลวงพ่อเพิ่นก็บิณฑบาตมาหาแต่ยายจอยซุมื้อได้ล่ะ
ใส่ไก่หยังแน่ล่ะ
โอ้ยลางเทื่อก็กลับเนื้อ
เอา
เขาซื่อๆจ้า
เขาซื่อๆ เอา
เพิ่นก็บ่ได้ถามหาแนวกินได้แล้วน้อง
เออบ่เป็นหยังดอกเขาซื่อๆก็ได้บุญ
โอ้ย เออ
เขาซื่อๆก็ได้บุญ
จ้า
อืม
ลางเทื่อก็มีแนวให้เพิ่นกินอยู่ลาง
เอามานี่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยลืมถามมานี่เจ้าคือใส่เสื้องามแท้
เอ้า อันมื้อวานนี่ใส่เสียโตเก่ากะว่า มื้อนี้ใส่เสียโตงามๆก็มาเว้าอีกเว้าเรื่องหยังอีกนี่ฮะเดี๋ยวจังไดกันเอาจังได สิให้นุ่งขาดขาดอีกซะบ่
<laughs> เออ เออ แต่ว่าอั่นใส่เสื้องามๆสิละยายพ่อมันเจริญหูเจริญตาแน่
นะ
คลิปใดก็ใส่แต่โตเก่าโตเก่าเว้ย
โอ้ยกะคนกะคนว่าอยากงามเนาะก็เลยว่าสินุ่งมาโซ่เจ็บผักบุ้งซื้อดอกน้อง
ติ มาบ่ทันเก็บผักเนาะเก็บ คือลงคือลงไปสาได้ยาย
เป็นหยังที่ลงบ่ได้มีหญ้าจับอยู่เนาะ
อ๋อมีหญ้าจับอยู่นี่นะ
จ้า
โอ้ยผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆเนาะ
ผู้ใดเขาสิไปลอยน้ำเปี้ยน
ปีนี้มันแล้งเนาะเบิ่งในเขาเขาแห้งเมิดพี่น้องแต่ว่าเพิ่ง
ก็เขาแหงนั่นล่ะ
เออ เขาเพิ่งได้ฝนเนาะ เขาเพิ่งได้ฝน เขาเพิ่งงาม ตื่นมาเก็บผักบุ้งซุมื้อบ่เนี่ย
โอ้ยกำลังมาได้สามมื้อนี้
ติ
จ้า
หากับข้าว
หากับข้าวหลวงพ่อว่าว่ามีหยังสิให้เพิ่นได้กินหน่อย
อืม เออสิฝากข่อยเอาไปให้หรือสิไปเอง
สิพาอีหลาดีล่ะไปบ่ฮอด
เอาไปให้ ไปบ่ฮอด
จ้า
จังให้ข่อยบอกหลวงพ่อวางใด
บอกว่าอันนี้ อันหลวงพ่อ แม่ออกยายจอยเพิ่นผากผักบุ้งมาให้หลวงพ่อเฮ็ดกินเอง
อืม
คันเพิ่นสิมาแล้วก็มีแต่คนเว้าว่าเพิ่นบ้าแต่เพิ่นก็บ่ได้บ้าดอก
<laughs>
เพิ่นบ่เต็มบาทว่าจังซี่เด้อ
ให้ข่อยวางสินะ
จ้า
เออ อัน
หลวงพ่อเอ้ย ข้าน้อยก็อยากได้บุญหลายๆก็ให้ข้าน้อยฮับเอาแน่เด้อ สาธุ
<laughs>
ให้ผู้ขามีบุญมีกายอยู่ในโตน้ำกายผู้ขาเด้อหลวงพ่อให้ผู้ขาเฮ็ดคลิปปังๆ ให้กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะ สวัสดีจ้าเชิงหลวงพ่อละกดไลค์กดแชร์ยายจ่อยเบิ่งเด้อ
หลวงพ่อก็เบิ่งคลิปแม่ใหญ่จอย
เบิ่งของยายจ่อยหน่อย
หลวงพ่อก็เบิ่งคลิปแม่ใหญ่จอยนั่งหัวอยู่แล้วป่านนี้
ที่
เออ
เออ
เออข้าน้อยเองลาก่อนเตะ
ข้าน้อยเองลาก่อนเด้อหลวงพ่อเด้อ
ป้าจะจอยเฮ็ดหยังน่ะ
หุงข้าวละ
หุงข้าว
จ้า
เป็นหยังคือท่าทางเครียดซีเรียสแท้
เครียดแล้วล่ะเครียดให้บางแง่
เครียดให้บังแงะ
จ้า
บังแงะมันเป็นหยัง
มันชวนลวดสลาดไปบ้านนั่นนั่นนี่
เอามันส่วนลวดกับเป็นสร้างมันเป็นหยัง
โอ้ย ไปบันไดเขาก็มาว่า
เอาแล้วหุงข้าวนี่หุงข้าวให้หยัง
หุงเขาให้หมากับพูดนี่ล่ะ
หุงข้าวให้หมากับคน
จ้า
หุงใส่หยัง
เอาขันบ่หุงใส่น้ำสิหุงจังไดเราดา เออ
บ่ข่อยหมาย
หุงเม็ดเม็ดมันสิชุกไงตี
ข่อยหมายถึงว่า จะต้มข้าวต้มแม่นบ่
จ้า
จะต้มใส่หยัง
ต้มใส่น้ำตัว สิต้มใส่หยังหรอก
โอ้ยไม่ใหญ่อันนี้
หา ถามก่อนอุ้ยเครียดแน่งเนี่ย เครียดให้บักแง่ มันเอาหูดันลมอยู่ มันฟังอยู่ บอกไปเก็บผักเก็บหญ้ามันก็บ่ไปให้ไปฆ่าผักหมูมาก็บ่ไป มันเป็นคนจังไดมันคือสอนยากแท้ คือแง่ ให้กินเท่าใดก็บ่อิ่มบ่เป็น บ่ก็บอกยากบ่ก็นอนเฉยเกิดศาสนายายจอยสินอนแม้นถ้ากินคือหมูคือหมาไปซะ กินเป็นกระบะกระบะสามหม้อก็บ่อิ่มดอก บ่คิดว่าแม่มันบ่มีเงินสิซื้อมันกินแล้วมันได้กินแต่มื้อนี้ไปโตดไปมื้ออื่นมันสิกินหยังมื้อแลงมันกินหยัง มันก็บ่คิด โอ้ย
เอามันก็หิวมันก็กินหลายตัว
โอ้ย โอ้ยมันกินหลายคนมันใหญ่จ้อยมันบ่มีเวียกเนี่ยล่ะล่ะ
เอา
ไอ้ลงลกหญ้ามันก็บ่ไป
เออ
มันขี้ขลาด
เออ
มันบ่มันคือยายจ้อย
เออ
มันนอนแต่เผาจักมันเผาอีหยังแต่กับหมอเขา
<laughs> พอแต่กินตัว
โอ้ย ยากแล้วบักอันนี้ เว่าเราบ่ต้องมาเฮ็ดซ้ำอ้อยดอกบ่มัก อุ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่สงสารมันเลยเดียว มันแงะนับแต่มือนี่เป็นต้นไป คันมึงบ่ออกไปหากินซอยแม่นี่บ่ไปหาเก็บผักบุ้งเก็บผักหยัง มึงบ่ไปมึงก็บ่ได้กินให้กินข้าวซื่อๆมึงก็จมว่าบ่มีผักมีหญ้าบัดแม่ไรไปมึงก็บ่ไปเก็บมึงคอยแต่แม่มึงไปเก็บมาให้มึงกินโอ้ยแง่เอ้ยกูสิเว้ากับมึงว่าจังไดหือ มึงกินข้าวซื่อๆรถอีหยังกูก็บ่ใช่ให้มันดอก เว้ามามันคันเขียวว่ะ
จอย
จ้า
จะบอกก็หมาหัวเรื่องนั่นแหละ
เป็นหยังมันสิบ่ฮู้มันฟังอยู่นั่นเอาหูดันลมอยู่นั่น
โอ้ พ่อยายยาย
จ้า
พ่อแต่เขาว่าเฮาบ้านั่นล่ะ
เอาล่ะ บ่ได้บ้า ให้บ้าบ่ได้บ้าเด้อเว้ากับหมามันหูควมอยู่เด้แล้ว มันหากบ่สนใจหาจู่ๆนี่ ผู้ใดว่าบ้า อยู่หูกินก็บ่มีมันก็บ่สงสารแม่มันเป็นคนจังใด ฮะ โอ้ย ขันแม่รวยมื้อนี้มึงบ่ต้องกินดอกมาแงดักมึงเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อวันที่หนึ่งเป็นกูถือเลขไก่ย่างกูก็บ่ซื้อมึงกินดอกมึงกินเขาซื่อๆคือเก่านั่นกูชักมึงแล้วกูชักมึงแล้วเจ้าแงะเอ้ยเจ้าแงะ เว้ามาแล้วเบิ่งมันเฮ็ดเบิ่งมันเฮ็ด มันก็หลับตามิบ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  ฟังอยู่ สิเศร้าดื้อหรือบ่เศร้า ก็บ่มีคุณ ก็บ่คูณ มีแต่ดื้อกับดื้อไปหาเล่งหันเล่งนี้ จักติดผู้สาวเมืองใด โอ้ย แง่เอ้ยแง่ติดผู้สาววันนี้ไปกินข้าวบ้านเขาเด้อลูกเด้ออย่ามานี่
มันจังบ่ มัน
จังบ่เปลืองสิอยู่กินสองคนกับบักกาวกับอินอุ้ยจะหลก
อุ้ย
มึงไปใส่ไปโลดอุ้ย
ข่อยถามแน่ยาย
จ้า
เจ้าคือเลี้ยงหมาหลายแท้เขาก็บ่มีใจหมากิน
ก็จักว่าจังไดแล้วก็เขาเกิดมาให้เลี้ยงเนาะมันแล้วก็สงสารมันหล่อล่ะเอ้ยแต่หน่อยๆตาดำ
แม่นแม่นแม่นบักแงะแม่นบักแงะนี่ติที่เจ้าไปเก็บมาจากป่านะ
จ้า
ที่ว่ามันคูนตอนนั้นนะ
จ้าขาป้าโตโทเข่ง
เจ้า เออตอนน้อยๆค่ะป้าโตทอแข็ง
จ้าใหญ่ขึ้นแล้วติดผู้สาว
ขี้ข้าน ใหญ่ขึ้นละขี้ข้าน
ขี่ข้านซ้ำแอวยาวซ้ำ
<laughs> ติดผู้สาวแต่
อุ้ยติดผู้สาวจักเขางามบ่งาม
<laughs>
โอ้ย ไม่ไงจอยนี่สิตอนรับแต่ลูกไผ่ของบ่คืออีกแล้ววะ
ยาย
จ้า
ปลาตัวใหญ่ๆก็ได้กิน
ป้าตัวใหญ่ก็ได้กินหย่อนมัน
เออเอาอีหลีเด้อพี่น้องคือว่าตอนนั้น
โอ้ย
ตอนตอนตอนเขายังอันยังยังยังบ่ทันติดสาวเนาะไปหาปลาให้เมียจอยกินซุมื้อซุมื้อ
เขาได้ชูมือ
เออเขาเมียจอยละฮักฮักหลายหลงหลาย บัดทีนี้บัดทีนี้พ่อมันติดสาวมันบ่คูณเมียจอยเพิ่นก็เลยสร้างมันล่ะบัดเนี้ย
ช่างเลี้ยวไปติดผู้สาวจากงามบ่งามบ่แม่นสิเอาลูกไฟมาด่าไม่ไงจ่อยอีกแล้วหมู แองแต่โมโหอยู่
ลูกไผ่นั่นก็พ่อเพียงแล้ว
ลูกไผ่ตัวนั้นมันก็เพียงพอไปแล้ววันนี้ยังสิลูกไผ่บางแงมาอีกแล้ว
เออ <laughs> ให้มันไปกินให้มันไปกินอยู่บ้านผู้สาวเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย จ้าให้มันไปกินกับบ้านผู้สาวมันเลยจ้า
เออ